ทริปรถใหญ่เราก็ไปมาแล้วทริปรถเล็กเราก็ไปมาแล้ว วันนี้เราจะลองไปทริปรถกลางมั่งทริปรถกลางก็คือรถ2สูบค่ะ300ซีซีขึ้นไป ที่ไปรวมตัวกันมากกว่า50คันโดยจุดหมายปลายทางก็คือน้ำตกแถวนครนายกก็เดี๋ยวไปดูซิว่าทริปนี้จะสนุกและก็มันขนาดไหนไปดูกัน
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Spider One กับเพื่อนของเรา <laughs> วันนี้มีทริปเว้ยก็เลยลากเพื่อนออกมาด้วยก็คือเพื่อนยังไม่เคยออกทริปไกลๆเลยประมาณ100 กว่าโลวันเนี่ยผมถามความรู้สึกคุณหน่อยครับนอนยังครับ
เรียกว่านอนได้ไหมคือรู้สึกตัวตลอดเหมือนนอนอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้นอนอ่ะ
คือเที่ยงคืนผมยังทักเข้าไปอยู่เลยอะเฮ้ยนอนยัง <laughs> ยังแล้วตี 3ยังไม่นอนทำอะไรอยู่
ดูหนังเรื่อยเปื่อยทำกับข้าว
ทำข้าวตอนตี 3เนี่ยนะ
หิวไง
เคยออกทริปไกลขนาดนี้ยัง
เคยไกลสุดแค่
สมุทรปราการชลบุรี
จะเรียกว่าทริปได้ไหมมัน
ขี่เราเล่นกิน
ขี่เล่นกินลูกชิ้นตอนตี 3
เดี๋ยวก็มีเพื่อนอีกประมาณ2คนจะไปด้วยก็เดี๋ยวไม่รู้ตื่นยังเดี๋ยวก็มารวมนี่ก่อนแล้วค่อยไปรวมกับกลุ่มใหญ่เขาแล้วก็มีรุ่นน้องอีกคนนึงเพิ่งนัดคุยกันประมาณไม่กี่วันเนี่ยแหละก็เลยชวนมาด้วย <laughs> ก็เลยลากมาเลยเอาง่ายๆบอกไปทริปไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปก็เลยไปด้วยยังไม่เคยไปด้วยนะเหมือนกันเลยทั้งสองคนเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปเชือดครับว่าจะเป็นยังไงบ้างในการขี่รถ100 กว่าโลไปแต่ตอนนี้รอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาแหละทยอยมา ว่าเราต้องไปไหนก่อน
วันนี้ที่กูบ่นฮะ
เราต้องไปไหนก่อน
เราต้องไปคลองสี่นะ
ฮะ
ไปคลองสี่นะ
สรุปคลอง 4หรือคลอง 6
คลองสี่นะผมขอบ่นหน่อยแล้วกัน
บนอะไรอะ
คือแบบเรานัดแฟนอะไรจะมาด้วยกันแล้วนะพอจะมาถึงมันเที่ยวนะก็เลยแบบหายไปเลยนี่กูบ่น
อ๋อ
เมียหน่อยขอบ่นเมียหน่อย
บ่นเมียหน่อยเมียไม่มาด้วย
ไม่มาด้วยเนี่ยแม่งเตะเลย
ไอ้เหี้ยบ่นเมียหน้ากล้องก็ได้เหรอ
ตามมินไปคลองสี่ต่อ ไปรวมกับกลุ่มใหญ่ประมาณ30คันได้ทริปนี้ก็น่าจะชิวๆนะรถเล็กไม่ได้เหนื่อยมากถ้าไปขี่กับพวก6,000แบบ650 800โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยสายบันเทิงเขาก่อนเหนื่อยจริงๆนะเนี่ยแม่งแบบยืนพื้นอยู่106แต่นี้น่าจะยืนพื้นที่ประมาณ101 120หรือมั้ง คิดว่า วันนี้ผมเติมมันแค่100 เดียวพอเพราะว่ามีน้ำมันเหลืออีกตั้ง3 ขีดนะอาจจะหลายลิตรอยู่ ก็น่าจะพอแหละ ค่าไป แต่กลับน่าจะต้องเติมเพิ่มอยู่ประมาณ100ละมั้งแต่ก็รอดูกัน แต่ผมว่าผมเติมน้ำมันเอสโซมาก็รู้สึกว่ามันประหยัดกว่าปตทเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนั้นขี่จากชลบุรีมา6 ขีดใช่ไหมมาถึงรังสิตแค่2-3 ขีดเองอะ ประหยัดมากดูคลิปเองวะ <laughs> มารวมนี่เหรอ โอเค คงยังเช้าอยู่แหละ เคยครับเราไปคลอง7กันต่อเพราะว่าเรามีรวมอีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้เรารวมอยู่คลอง4อาจจะวุ่นวายนิดนึงในการรวมตอนเช้า ตรงนี้ก็จะมีแต่ตระกูล300 ซีซี ถึงแล้วเหรอ เบรกไม่ทัน
แวะพักอยู่ปตท.คลอง7
ร้อน เราต้องง่วงเลย
ร้อนเหี้ยเลยตอนนี้วันนี้เราจะไปนครนายกอีกแล้ว อีกแล้วใช้คำว่าอีกแล้วคือเราไปบ่อยมากประมาณโอ้โห
นับไม่ถ้วน
เยอะ
ไปเล่นสไลเดอร์
ครั้งนั้นที่ไปกับเพื่อนก็นครนายกครั้งนั้นก็ไปกับเพื่อนก็นครนายกไปทริปกับสายบันเทิงนครนายกคือมันมีอะไรวะ
นครนายกคือ the best
900
ไป ไป แดดร่มแล้ว แต่ข้างหน้าจะร้อนเหมือนเดิม ขี่มาแป๊บเดียวเลยก็เข้าจังหวัดนครนายกแล้ว มันใกล้นะเอาจริงมันไม่ไกลมากเลย แต่ก็ยังไม่ถึงหรอกไปต่อ เรื่อยๆ ขบวนยาวมากเลยอ่ะเพราะบางคนก็ขี่ช้าไง เราก็ตามอยู่หลังขบวนนี่แหละค่อยๆไป ข้างหน้ายืนพื้นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ข้างหลังตอนนี้อยู่110 120ได้ ไม่รีบมาก เดี๋ยวแป๊บนึง เลย เราต้องไปทางนั้น รู้สึกร้อนโคตร เข้าวัด วัดสิทธิเวช
เขาเบรก Z 300 250 400ได้หมดเนาะ
ใช่ครับผม
ใครมีเหรียญเยอะสุดครับ เฮ้ยกระเป๋ากูเหรียญเยอะอะไร
เท่าไหร่ครับผม33อ่ะนับอยู่ที่33นะครับ
เออนับเป็นเหรียญ
ไม่นับเหรียญนับเป็นเหรียญนับจำนวน
เอาหน่อยได้ของรางวัลเป็นผ้าเบรกใส่250 300 400
คุ้มนะ
ซึ่ง คุ้มแต่ว่าเรา ไม่ใช่เราคนละค่ายเราใส่ไม่ได้
เป็น gift voucher 1,000 บาทนะครับไปแลก
กี่ใบพี่
1,000 นะครับ 1,000 บาท
อ๋อมา2ใบ
มาให้มา2ใบอันนี้เป็น gift voucher นะครับเอาไปแลกทำเบาะหรือฝังเจลที่ร้านได้นะครับจำนวน 1,000 บาท
ต้องเอาแล้วแหละต้องเอาแล้วแหละ
อันนี้ฟรีนะ
เจ้าของร้าน
ได้
รุ่นอะไรครับ
ไปเถอะ
เจ้าของร้านขับรุ่นอะไร
ปกติครับ
รุ่นครับขอรุ่นใช่ไม่เอาครับขอรุ่น
V4 ครับ
ถูกต้อง V4
เอา
ตัวจริง
ใครเลขมาเยอะสุดเอาไป
เฮ้ยเอ็มไอ200,000 ป่ะ
200,000 กว่า
200,000 กว่า
ไปดูรถก่อนไปดูก่อน220,000โอ้ ขับไปไหนมาเนี่ย
ขอปิดหลังแล้วกัน ข้างหน้าซัดกันนัวเกิน ตอนนี้ก็สุด ถอดเปลือกก็วิ่งคลิปเลยทีเดียว ตอนนี้เราแยกเป็น2โซนแล้วโซนหน้าวิ่งไปนู่นแล้วตอนนี้เราอยู่โซนที่2ห่างขบวนอยู่ ก็พยายามตามอยู่ รวมๆแล้วก็ประมาณได้ถึง50 คันมั้ง โดยประมาณทริปนี้ก็2สูบลั่นๆครับ4สูบอาจจะมีน้อยหน่อย เติมมันสักอีก200โอ้
มี all member ไหมครับ
ไม่มีครับ <laughs> 95 200ครับ650 Double R คันนี้แม่งโคตรแรง กว่าจะถึง โอ้ถึงสักที แปะสติ๊กเกอร์อีกไหมนะ โอเคผ่านได้เลย โอ้ไปรวมอยู่นู่นแล้ว เฮ้ย จอดไหนดี สักที่โอเคโอเค
ค่าจอดรถ20ครับ
ไม่มีครับไม่จ่าย ไปน้ำตกอะไรก็ไม่รู้ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ครัวลุงเป๋าเหรอ งงไปหมดแล้วเว้ย ไป เล่นน้ำ เล่นน้ำ
จอดตรงนี้เลยพี่ จอดเลยจอดเลยจอดเลย จอดนี่เลยจอดนี่เลย
เดี๋ยวไม่ร้อนตีนเหรอ ไม่ร้อนตีนเหรอ
ฝึกรอดอมาอย่างดี เขาเลยน้องเขาเลย
ชืบ น่าเล่นมาก วันนี้ฝนไม่ตกด้วยน้ำไม่แรง เดี๋ยวว่าจะเล่นน้ำแหละ ที่นั่งก็ชิวๆเลยวันนี้ เดี๋ยวนั่งเล่นทำอะไรแป๊บนึง เปลี่ยนเกงเรียบร้อยแล้วพร้อมลง โดดไปเอาไปแล้ว ไปเล่นแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปนะครับ
ไม่กินซอย
ไม่กินซอยต้องเลี้ยวขวานิดนึงจะได้แรง
ไม่เล่นแล้ว
ข้าว80 บาทข้าวผัดน้ำ20น้ำขวดใหญ่20ค่าโต๊ะ100หารกันคนละ40
เรากลับรังสิตต่อ บางคนก็ยังไม่กลับ ยังอยู่ต่อ แต่เรากลับเลยแล้วกัน ถือว่าเป็นที่ใหม่นะวันเนี้ยที่เราเข้ามา ผมว่ามันดีกว่าทุกที่ที่เราไปเลย สามหนุ่ม คือใครอยากมาก็เลี้ยวซ้ายออกจากเขื่อนขุนด่าน แล้วก็เข้ามาทางซอยเนี่ยก็เจอแล้ว มันเงียบเงียบดีเงียบกว่าสวนลุงเล็กสวนลุงเล็กคนจะเยอะกว่า ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไปสวนลุงเล็กเหมือนกัน เราก็แยกย้ายเข้ารังสิต สนุกดีครับทริปนี้บอกเลยมีของรางวัลแจกด้วยวันนี้ที่เราได้ก็น่าจะเป็น พวงกุญแจ เพื่อนผมก็ได้เสื้อไปตัวหนึ่งมั้งเขาแจกไงทริปนี้มันร่วมกับ YS กับพินารีด้วยแบบเหมือนแอดมินเขามาจัดงานอะไรเงี้ย มันก็เลยมีการแจกของด้วย gift voucher 1,000โอ้โห ใครได้ก็ถือว่าดีนะ <laughs> มีกิจกรรมให้เล่นดีสนุกดี เดี๋ยวบางคันเขาจะไปวัดกันต่อนะแถวทางกลับนี่แหละแต่ผมว่าผมไม่ไปหรอกขี้เกียจไปแล้ว ว่าจะเข้ารังสิตแล้วกลับห้องนอนแล้ว โหซัดเป็นโคตรมัน จะรั่ว <laughs> นี่ได้พวงกุญแจมาใหม่เนี่ยที่ผมบอก แต่ผมเสียวเหล็กแม่งไปตีกันนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคครับทริปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับทริปต่อๆไปเดี๋ยวทริปนี้ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ บาย บาย